สวัสดีครับ นี่ครับ ข้าวต้มมัด วันนี้จะชวนทำข้าวต้มมัด แต่อย่าเพิ่งเลื่อนไปไหนนะครับ เดี๋ยวให้ดูอะไรก่อน รับรองนะครับ เห็นแล้วว้าวเลย นี่ อันนี้คือข้าวต้มมัดสามสีนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นขอชิมก่อนแล้วกัน มีถั่วดำด้วย อร่อยมาก รสชาติกลมกล่อมหอมนุ่มมันอร่อย เดี๋ยวนี้นะครับจะชวนไปทำข้าวต้มมัดสามสีนะครับ แล้วเดี๋ยวท้ายคลิปคำนวณต้นทุนให้ดูด้วยครับ ไปดูขั้นตอนและวิธีทำในคลิปนี้ครับ อันนี้เป็นถั่วดำนะครับ เดี๋ยวเรานำถั่วดำมาแช่น้ำไว้ก่อนนะครับ ผมนำถั่วดำมาแช่น้ำไว้1คืนครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการแช่ข้าวเหนียวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้าวเหนียวเขี้ยวงู ผมก็จะแช่ด้วยน้ำใบเตยนะครับ วันนี้เราจะไม่ใช้สีเข้มนะ เราจะเอาเป็นสีเขียวแบบกลางๆนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นน้ำใบเตยเราจึงไม่เข้มข้นมาก เดี๋ยวเราแช่ไว้3ชั่วโมงครับ ต่อไปผมมาแช่ข้าวเหนียวน้ำอัญชันนะครับ แช่ไว้3ชั่วโมงครับ ต่อไปมาผสมในส่วนผสมของน้ำแดงนะครับ อันนี้จะเป็นน้ำแดงเฮลบูบอยนะครับ ผสมน้ำเฮลบูบอยกับน้ำสะอาดนะครับ คนให้เข้ากัน จากนั้นนะครับนำข้าวเหนียวลงแช่เลยครับ แช่ไว้3ชั่วโมงครับ อันนี้เป็นตอกที่เราจะนำมามัดข้าวต้มมัดเรานะครับ เดี๋ยวเราจะต้องนำมาแช่น้ำก่อนครับ เพื่อให้ตอกมีความเหนียวขึ้นนะ แช่ทิ้งไว้เลยครับ ถั่วดำนะครับ ผมแช่น้ำมาครบ1คืนละ เดี๋ยวเรานำไปต้มกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมต้มมาประมาณ1ชั่วโมงนิดๆนะครับ ก็เช็คแล้วถั่วนิ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็กรองเอาเฉพาะเนื้อ เอาเฉพาะถั่วไป นี่นะครับ ผมแช่ข้าวเหนียวมาครบ3ชั่วโมงแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มผัดข้าวเหนียวกันเลยนะครับ ผมจะใส่หัวกะทิลงไปก่อนครับ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปนะครับ ตามด้วยเกลือ คนทุกอย่างให้เข้ากันเลยครับ ตอนนี้น้ำตาลกับเกลือละลายดีแล้วนะครับ ผมก็ใส่ข้าวเหนียวลงไปเลย ผัดให้ ข้าวเหนียวกับกะทิเข้ากันดีจน กะทิแห้งเลยนะครับ เอาแค่นี้นะครับ เราก็จะมาเตรียมในส่วนของกล้วยก่อนนะครับ กล้วย1ลูกเนี่ยผมจะหั่นแบ่ง4นะครับ ก็จะประมาณนี้ ใบตองนะครับเวลาที่เราจะห่อเนี่ยเราจะวาง ลายเส้นของใบตองเนี่ยขวางกันนะครับเพื่อเสริมความแข็งแรงนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็ใส่ถั่วดำลงไปก่อนนะครับ ถั่วดำก็เรียงประมาณนี้ไม่ต้องเยอะ เสร็จแล้วนะครับเราก็ใส่ข้าวเหนียวไปนะผมจะใส่ข้าวเหนียวสีชมพูลงไปก่อนนะครับ สีสลับได้ตามชอบเลยนะอยากได้สีไหนอยู่ตรงไหนนะครับผมก็จะสลับสีแบบนี้นะครับเพื่อความสวยงาม นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็นำกล้วยนะครับลงวางตรงกลางแบบนี้ เสร็จแล้วนะครับเราก็ ห่อนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับเราจะม้วนปลายด้านนี้นะครับเข้าไปให้แน่นเลย นะครับ ให้แน่นเลย เสร็จแล้วนะครับพลิก กดตรงกลางครับ เพื่อจะพับขอบด้านสองด้านนะครับเข้ามาแบบนี้ แล้วก็ พับลงไปแบบนี้นะครับ ลองดูอีกด้านหนึ่งนะ พับตรงกลางนะครับ กดตรงกลางลง พับซ้ายพับขวาเข้ามาแล้วก็ พับเข้าไปนี่ อันนี้พักไว้ก่อนนะครับ หลังจากที่เราห่อได้2ชิ้นแล้วนะครับเราก็นำมาประกบกันแบบนี้ครับ ตอกที่เราแช่น้ำไว้นะครับ เราก็นำมามัดนะครับ ม้วนแน่นๆเลย ผมสอด นี่นะครับ เราก็สอดเข้าไปนะครับตรงนี้ นะครับประมาณนี้ เสร็จแล้วนะครับก็ตัด เราก็จะได้เป็นข้าวต้มมัดแบบนี้ครับ
Dum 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 dum. Dum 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 dum. Dum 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 dum. Dum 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 dum. Dum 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 dum. Dum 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 dum.
เดี๋ยวเราจะเตรียมนำ ข้าวต้มมัดของเราไปนึ่งนะครับก็เดี๋ยวเรียงใส่ในซึ้งเลยนะครับ นำไปนึ่งเลยครับ สำหรับใครที่อยู่ในเมืองแล้วหาใบตองไม่ได้นะครับก็สามารถนำกระดาษไขมาห่อแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับ ก็สวยงามหรือ จะนำมาใส่เป็นถ้วยจีบแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วนำไปนึ่งนะครับ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรานำ ข้าวต้มมัดของเรามานึ่งเลย ผมก็จะนึ่งไฟแรงเป็นเวลาครึ่งชั่วโมงครับ ตอนนี้นะครับผมนึ่งมาครบครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ สุกแล้ว นี่ โอ้น่ากินเดี๋ยวเรานำออกจากเตาแล้วไปพักไว้ให้เย็นนะครับ หลังจากที่ดูวิธีการทำข้าวต้มมัดสามสีไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาคำนวณต้นทุนกันหน่อยนะครับวัตถุดิบของเรานะครับ ในส่วนของข้าวเหนียวเนี่ยเราจะแบ่งเป็น3ส่วนนะครับเป็นสีชมพูนะครับซึ่งใช้น้ำแดงเฮลบูบอยใบเตยแล้วก็สีอัญชันนะครับสีฟ้านะครับมีกะทิถั่วดำนะครับปรุงด้วยน้ำตาลและเกลือนะครับแล้วก็ไส้ของเราเนี่ยจะเป็นกล้วยน้ำว้านะครับ วัตถุดิบทุกตัวผมจะใส่ค่ายิวไปนะครับค่ายิวคือปริมาณวัตถุดิบจริงที่เราสามารถนำมาใช้ได้นะครับ ผมจะมีค่าเผื่ออื่นๆให้ 10% นะครับ ค่าเผื่ออื่นๆจะประกอบไปด้วยค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าแก๊ส ค่าจิปาถะ ค่าบรรจุภัณฑ์ หรือค่าอื่นๆที่เราไม่ได้ใส่ไว้ในตารางด้านบนนี้นะครับ จะเป็น 10% ของต้นทุนที่ใช้ไปนะครับ สูตรนี้นะครับทำได้ทั้งหมด 18 คู่ครับ ต้นทุนต่อคู่อยู่ที่ 10 บาท 46 สตางค์ มาดูราคาขายนะครับ สมมุติว่าต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ 50% ของราคาขาย ราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่ 20 บาท 92 สตางค์ สมมุติผมขายคู่ละ 20 บาท ก็จะได้กำไร 9 บาท 54 สตางค์ ในคลิปนี้นะครับ ข้าวต้มมัดที่ผมทำการมัดทำการห่อเนี่ยจะเป็นชิ้นใหญ่นะครับสำหรับใครที่ต้องการขายในราคาที่อย่างคู่ละ 10 บาทนะครับ ต้องบอกว่าสามารถลดปริมาณของตัวข้าวเหนียวได้ครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ง่ายๆนะครับ 1 ชิ้นของข้าวต้มมัดเนี่ยผมสามารถแบ่งเป็น 2 ชิ้นเล็กได้นะครับ ซึ่งก็สามารถขายได้คู่ละ 10 บาทสำหรับกล้วยนะครับ ราคากล้วยน้ำว้าที่ซื้อมาเนี่ยของผมเนี่ยหวีละ 10 บาท ผมซื้อทีละเยอะๆนะครับ ก็เฉลี่ยเนี่ยราคาตกหวีละ 10 บาทนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติไปซื้อตามในเมืองเนี่ยราคาอาจจะสูงถึง 40-50 บาทต่อหวีเลยนะครับ เพราะนั้นต้นทุนเนี่ยอยู่ที่แหล่งวัตถุดิบที่เราซื้อนะครับ รวมถึงใบตองนะครับ อันนี้ผมซื้อจากตลาดสดเนื่องจากไม่ได้มีต้นกล้วยเอง แต่ถ้าเกิดบ้านใครที่มีต้นกล้วยนะครับ จะสามารถลดต้นทุนตรงนี้ไปได้นะครับ เสริมนิดนึงนะครับสำหรับใบตองที่ใช้เนี่ยถ้าเกิดเป็นใบตองป่าเนี่ยตัวใบตองเนี่ยก็จะมีความเหนียวนะ แต่ถ้าเกิดเป็นใบตองบ้านทั่วไปเนี่ยมันก็จะมีความกรอบนิดนึงนะครับ แนะนำว่าหลังจากที่ซื้อมาแล้วเนี่ย เราอาจจะนำไปตากแดดแป๊บนึงนะครับ ก็จะทำให้ใบตองเรามีความเหนียวเพิ่มขึ้นได้นะครับ หรืออย่างที่ผมใช้เนี่ยผมนำไปนึ่งนะครับ ก็จะได้ใบตองที่มีความเหนียวขึ้นมา ใบตองที่ใช้นะครับ ถ้าจะให้สีสวยนะครับ รอให้ใบตองเหลืองนิดนึงก็ได้นะครับ เพราะว่าในส่วนของข้าวต้มมัดเนี่ยเราต้องผ่านการนึ่งอยู่แล้ว ซึ่งใบตองเวลานึ่งเนี่ยสีจะคล้ำขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นจะต้องนำใบตองเขียว ใบตองแบบสดๆใหม่ๆเขียวๆสวยๆเนี่ย มาห่อก็ได้นะ รอให้ใบตองเหลืองนิดนึงนะครับ แล้วนำมาห่อ เวลานึ่งออกมาสีก็จะสวยด้วยนะครับ สำหรับเมนูนี้นะครับเป็นการนำเสนอไอเดียนอกจากข้าวต้มทั่วไปที่เป็นสีขาว ลองใส่สีสันลงไปนะครับ ลองเพิ่มความน่าสนใจด้วยตัวข้าวเหนียวที่เป็นสีต่างๆ ก็จะทำให้ลูกค้ารู้สึกมีความน่าสนใจในตัว Product มากขึ้นทำให้เรามีโอกาสที่จะขายของได้มากขึ้นเช่นกัน ลองนำสูตรนี้ไปทำขายดูนะครับ